เสร็จแล้วค่ะ เห็ด ผึ้งต้นโอ๊กและต้นเกาลัดนะคะ ตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ขวดโหลนะคะ แบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็จะทยอยให้เพื่อนให้แม่ย่าแล้วก็ ให้เพื่อนอีกสองท่านนะคะ แล้วก็ตะวันก็จะเก็บขวดนั้นไว้นะคะ ขวดเล็กนะคะ ไว้ทานนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะสองเท่า <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตากแห้งตัดและก็ตากแห้งเห็ดกันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ ตะวันดอกที่บานดอกที่เขาบานแล้วนะคะ ตะวันก็จะนำมาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ไปตากแดดนะคะ แบบนี้ค่ะ ขาวจั๊ว ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ ตอนเช้าๆก็อากาศก็เย็นๆหน่อยนะคะ ตอนสายๆหน่อยก็เริ่มอุ่นมาค่ะ วันนี้แดดก็คงจะแรงนะคะ ถ้าแดดแรงๆแบบนี้ค่ะ ก็ประมาณ สามสี่ วันก็แห้งดีค่ะ เสร็จแล้วก็ นำมาตากนะคะ เอามาตากแดดให้แห้งนะคะ นะคะ อันนี้ ที่ก่อนหน้านี้ที่ได้มานะคะ ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ผึ่งแดด ผึ่งแดดให้แห้งนะคะ แห้งดีแล้วก็จะใส่ขวดโหลนะคะ ขวดโหลแก้วนะคะ เก็บเอาไว้ ก็บางทีเอ่อเพื่อนมาเอ่ยเอาไปแจกคนนั้นคนนี้เอ่ย เพื่อนเพื่อนก็ชอบนะคะ เพื่อนก็ชอบทานเห็ดแต่พอดีเขาทำงานร้านอาหารนะบางทีเขาไม่ค่อยมีเวลาไปแล้วก็เขาหาเห็ดไม่เป็นนะบางคนเขาก็ไม่เคยเข้าหาเข้าป่าหาเห็ดเลยนะคะ คนอิตาลี แต่ก็ชอบทานเห็ดนะคะ ตะวันก็จะแจกค่ะ <laughs> ชอบหาค่ะ แต่ทานนะไม่ค่อยทาน ไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะ อย่างนี้ค่ะ เราหั่นแล้วก็ตากแดดไว้แบบนี้เนี่ยค่ะ ใกล้แห้งแล้ว งั้นตะวันขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็จะมีคลิปเก็บเห็ดนะคะ พอดีตะวันอัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เอ่อ ดาวน์โหลดลงนะคะ เพราะว่า มัวแต่มานั่งตัดขาเห็ดตัดเห็ดตากเห็ดนะคะ มันต้องใช้เวลา ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยดาวน์โหลดลงนะคะ ก็คลิปนี้ตะวันขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตะวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย